ห้าหกโมงเช้า
อ้าว
พักบิณฑบาตไปงั้นนะ
อ้าวยกสามอาจารย์ร่วน บรรยายหน่อยบรรยายหน่อย
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
บอบอบอจะนับเงินนะเปลี่ยนนะ
เออเดี๋ยวจะง่วงเหงาหานอน
โอ้มาโอ้โหตามด้วยเข่าซ้ายครับแหม่หนึ่งกะลัดครับแหม่ยาวเหลือเกินครับ หนึ่งหมื่นครับแหม่เกียรติศักดิ์นี่แดงครับ อ่าก็
เออพี่พ่อจับเงินไปหาเขาหุ่น
ห่างหายเวทีไปเช่นกันครับคู่นี้
ใส่เสื้อวอเทคโนหลวงปู่สวงนี่นึกถึงเสียก๊อฟ
เอา
พ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอย
เดอะสตาร์แจ้งที่สองหมื่นนะครับเดอะสตาร์แจ้งสองหมื่น
อ่า ครับ เก้าเมษาเก้าเมษานะ นี่ วัดหลวงปู่สวงพี่น้อง รายการมวยดีเสียก๊อฟบารมีเทวดาพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยแจ้งมาแล้วเก้าเมษา ยกสาม วันนี้ก็ขอบคุณศึกดาวรุ่งหนองคับคาสิบสองมีนาหนองคับคาท่าคอเบญจรักษ์เซียนภูทรบอยเบญจรักษ์ แล้วก็ศึกดาวรุ่งเบญจรักษ์ด้วยนะ ยกสามครับหนึ่งหมื่น เกียรติศักดิ์หนึ่งกรัตเออ เอาเร็วครับเร็วครับ แรงแรงหนักหนักมาเลย
ยืนขยับหัวเอา เลือกเลือกเอาเลือกเอา บิดหัวไปเลยย่างเข้ามาใกล้เลย เน้นเน้นหัวเน้นเน้นหัว
เชิญอาจารย์อ้วนค่ะอาจารย์อ้วนอ่า กระตุ้นหน่อยจะได้ง่วงหายง่วงหาวหาวนอน
อ่า ที่ที่ไม่ได้บรรยายก็ไม่ใช่ว่าง่วงนะพี่เจจอยดูเงินให้เขาอยู่ในโอ้โหตกที่นั่งลำบากเลย
ร้อยละสิบนี่พอแล้วทีมงานการเงินครับ
โอ้อ่า นั่งดูเงินเดี๋ยวเงินเขาหายนี่ยุ่งเลยเป็นทุกข์กว่าเพื่อน
กุลาบนัดที่สองนะทีมงานสมไทยกีบัสบักโจ ฝากเรียนเชิญแฟนๆหมัดมวยของเราส่วนนี้ด้วย แปดมีนาก็โรงเรียนบ้านจักรภูอินทีมงานต่อสุขวัฒน์เออแปดมีนา มาดู ยกสี่แล้วครับสองหนุ่ม
ตีนขวาตีนขวา ออกน้ำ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 ออกแข้งน้ำเร็ว เรื่อยออกเรื่อยออกเรื่อย
ยกสี่ยกสำคัญครับแม่หนึ่งหมื่นครับแม่นับเรือแล้วครับ แม่แดงนี่เจ้าถิ่นน้ำเงินนี่จากสุรินทร์ครับ
เย็นดีเย็นดีเต้นเข้ามาออกตีนขวาเลยเขาเต้นเข้ามาน่ะ
พยายามเดินขยับครับหนึ่งกระรัดเอาซ้ายไปทีนึงเอาแข้งซ้ายคืนเอาแยกครับแยก เอาให้ต่อเนื่องครับให้ต่อเนื่องครับ
ชิงออกตีนชิงออกตีนก่อนเลยยางออกมา
นี่หลอกจะออกไม่ออกครับทางด้านของเกียรติศักดิ์ครับ ซ้ายไปเกียรติศักดิ์เอาหมัดมา แทงก้นไปทีนึง
ชิงออกตีนก่อนก็ชิงออกตีนก่อน
ยกสี่ยกสำคัญนะครับ ช่วงนี้ก็รายการมวยเนี่ยก็ถือว่าเยอะครับ แฟนๆโปรโมเตอร์ที่ฝากมาก็พูดให้หมดนะครับ
ต่อยตามเกมเฮาต่อยตามเกมเฮา
ขยับครับไม่แข้งขวาพับนอกไปทีนึง เกียรติศักดิ์ยังเฉยครับ เสีย ภาวินีเนี่ยพยายามกระตุ้นให้เดินครับ แต่ขณะที่นักมวยเนี่ยก็น่าจะ น้ำมันนี่อาจจะเหลือน้อยครับ นี่พยายามเดินขยับครับหนึ่งกระรัดหมัดไม่โดนครับ นี่ยัดมาครับ
อย่ามั่ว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  อย่ามั่ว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 ต่อยตามเกม สไตล์เฮาสไตล์เฮา บ่ต้องสนใจน้ำมันนะ ใส่ไหนยกถีบไว้ใส่ไหน ทีบทีบ
ย้อนยุคหญิงก็เพชรพิสมัยพญาเสือห้าวนะ มีเพชรบุญมีเจอหยกดำเอกชัยเสือคิว ลำปางชัยเพชรอาวุธมนสวรรค์แล้วก็คู่ชิงแชมป์นะอัญมณีกับเพชรน้ำหวานนะยี่สิบสามมีจ้าเจอกันละอ่อนน้ำเกลี้ยงกับพี่น้อง มา ยกห้าละยกสุดท้ายแล้ว
เอาทำอะไรต้องทำครับยกห้าแล้วแม่ใส่กันน้ำกระจายครับนี่ดู
อย่ามั่วอย่ามั่ว
สีหน้าเอาจริงครับทางด้านของหนึ่งกรัต
ดีดเลยตีนขวาดีดเลยยังฮะ
นี่หมัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งครับแม่เกียรติศักดิ์ยังใจเย็นยังเฉยครับแม่มั่นใจ
ออกแข้งเร็ว ออกแข้งขวาเลยยังฮะออกแข้งขวาเลยดิ ดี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 
ส่งสัญญาณบอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วเพื่อน ทางด้านเกียรติศักดิ์บอกอย่างนั้นครับขณะที่หนึ่งกรัตนี่ ต้องบอกว่าไปหยุดอยู่ที่เสียงระฆังนั่นแหละนักสู้จากฝั่งสุรินทร์ เอาหมัดมาครับ พอโดนขาก็ชักจะมีอาการเช่นกันครับ
ยกถีบไปยกถีบไป ถีบ ถีบถีบถีบ ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ โก้ยกถีบไม่ได้โก้ ถีบเร็ว
แข้งซ้ายครับ
ถีบไปยกถีบไปยกถีบไป
นี่รวบแล้วครับทางด้านของเกียรติศักดิ์ครับ
พอแล้ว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 
เกมช่วงปลายยกห้ายกสุดท้ายครับ นี่ดักด้วยเข่าซ้ายซ้ายคืนครับ
พอแล้ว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 
อาจารย์เฉลิมพรนี่ก็เจ้าของสวนทุเรียนครับ โอ้ ปีนี้รุ่งภูธรมาแน่นอนครับ หากินหน่วยโลนเอาดอก ผมมีเงินซื้อ หาเก็บแต่เสาคือบักม่วงหน่อยนะ นอกจากด่วนเนาะ เออโลนขวนลงมาคือบักม่วงหน่อยเนี่ยหาเก็บเอามัน หมดยกสุดท้ายครับมานี่ครับสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับอาชีพเดียวกันครับ อ่าไปที่ สมเพียรชัยสุวรรณครับ ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับชูมือให้กับมุมแดงเกียรติ
น้ำเงิน
ตีแปดแปดเป็นยังไงเนาะตีแปดแปด นายกร้านศรีสะเกษครับ ที่วีรวรจักรหนองเม็กนะครับ แม่โปรโมเตอร์ฝั่งอุบล ไม่ทราบว่าหมานไหม
แต่จัดมวยทีไรก็หมานะฝั่งบ้านขามใหญ่น้องเค
อุ้ยแม่หวดซ้ายหนักๆครับเพชรนรินทร์ครับแม่ส่งสัญญาณเลยครับเอาพับในอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
เอายกดำว่ายังไง เอาแล้วแม่ส่งสัญญาณแล้วครับเตือนแล้วว่ากลุ่มฮามาสจะทะลุมาจากด้าน้ล่างแล้วตอนนี้
โอ ต้องดูต้องชมต้องตามนะคะนี่นี่
นี่หวดหวด เอ๊ะเจาะ
ยกดำเพชรนรินทร์
ใช้วิชาของกลุ่มฮามาสครับเจาะมาจากด้านล่างครับ
โอ้ ยกสอง ยกสอง
นี่ของ โอ้เอาแต่งกันไม่ค่อยถนัดก็ต้องแยกแล้วครับ เล่นฐานล่างนี่ก็แบบกลุ่มฮามาสเลยละ ดูว่าหยกดำแก้ยังไงครับนี่เอาไปอีก เอาในครับวงในแม่ไล่แขนหยกดำไม่ให้ขึ้นบนครับศอกไปทีนึง เอา อ่า เจาะยางกับศอกครับใครจะแน่ครับเอาเจาะมาอีกแล้วเพชรนรินทร์เอาเอาขวาคืนครับเอาเอาข้างที่เจ็บนี่แหละเตะ เอาแล้ว อ่า นี่จอมาอีก หวนมาอีก เอาขึ้นบนเอา
โอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้
เบรกได้ต้องเบรกนะครับเบรกได้ต้องเบรกครับกีฬาลูกผู้ชายครับ
เอ อ ครับผม
นอกจากจะเก่งนี่ต้องหล่อต้องน้ำใจดีด้วย
อืม หยกดำครับเพชรนรินทร์ครับยกสองนะนี่
โอ้ มาอีกแล้ว
ยกสองนะนี่
เอาต้องจับแล้วหย้กดำนะครับต้องจับแล้ว
โอ โอ้ย
เนื่องจากอยู่ห่างแล้วมันโดนเจาะยางครับ เดินครับเดินเข้ามา
เออ
เอาเข้า
เอา
ไม่ถึงเอาตุ๊บปับตุ๊บเป๋แล้วตอนนี้
โอ้โหแต่ว่าหัวใจก็สู้นะหัวใจก็สู้นะเออ
เอาจอมาเอาเข้าหาแล้ว
โอ้ ยก ยกสองยกสอง
ดูว่าเข้าวงในครับไม่พยายามสอดในขวางหน้าครับ
อ่า อย่านะอย่าเผลอนะอย่าเผลอนะ
ขวางแล้วแทงได้ไหมเสียบขวามาทีนึง นี่ไล่แขนครับเพชรนรินทร์ไม่ยาวเหลือเกินครับเจ้านี้ครับ
สอง
เป็นพญานาค
เออ มายกสองอ่ะยกสามยกสามครับยกดำเพชรนรินทร์
เอายาหนึ่งหมื่นครับออกฤทธิ์ไหม
เอา เอามาแล้วมาแล้วโอ้ย
เอา ของใน
เมื่อกี้ยกสองตอนนี้ยกสามครับ
ของของครับนี่พยายามไล่แขนขวางหน้าเอาเหน็บขวาเอาซ้ายแทง
นี่
เข่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเพชรนรินทร์ไม่ใช่มวยเข่านะ
เอกนะเอกนะช่างภาพได้เลขานะ
เข่าแหลมอยู่แล้วครับเพชรนรินทร์
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมามาแล้ว ยกสาม
เอาสองมาอีกครับ ยกแล้วเอาแทงขวา
ดูดีๆดูดีๆ
เออเอาเชือกไม่เกี่ยวเชือกไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับเราสองคนแล้วครับยกดำเพชรนรินทร์
ยาหนึ่งหมื่นจากเสียโจ้ห้วยทับทัน้
โอ
ของในครับเพชรนรินทร์ยกดำก็พยายามขวาง
โอ้โห เอาแล้วครับกำลังพุ่งเอาแล้วครับ
นี่
ดูดีๆดูดีๆ
ต้องชนในแล้วครับยก
โอ้ย
เอาแล้ว
โอ
เสียงเชียร์เริ่มจะเจียวจ้าวขึ้นมา
้ เอาแล้ว
ไอ้เสือไอ้เสือลูกเสือ อย่าไปบายใจผู้อื่นมึง
เออ
เอาแล้ว
โอ้
เข้าด้านหลังแล้วเพชรนรินทร์
อืม
ยาหนึ่งหมื่นก็ยกดำทำได้ไหม
เออตามดู
หนึ่งหมื่นครับ
มันไม่ธรรมดานะยาฉีดเนี่ยเออ
เดินทัน เดินนะเดินเดินแล้วทำได้ไหม โอ้จอมาอีกเพชรนรินทร์เอาตัด
เอาไว้
เอารวบวงใน ยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับ
ยกสามแล้ว ยกดำเพชรนรินทร์ยาฉีดนี่หนึ่งหมื่นนะยกดำ
เอา มันเริ่มจะชาแล้วครับเริ่มจะไม่เจ็บแล้วตอนนี้เอาชนเอาเสียบซ้ายมา
ดูไปดูไป ดูไป
ท้ายถอยเลยครับเข่านี้เอา เอายังให้โอกาสครับนาทีทองของเพชรนรินทร์นะตอนนี้
เอ อ มอง
ปั่นอยู่ไม่อยู่ครับหยกดำ
โอ้
ต้องนับเลยครับขนุนขาว
อ๋อ
เรียบร้อยครับตึ้งตึ้งแล้วครับ
ยกสาม
ชูมือให้กับเพชรนัรินทร์นะครับ
ชูมือคร บ ยินดีด้วยครับ
นายแพทย์วีรชนครับ ไอ้กันยาวครับ
จบไปในยกสามค่ะเพชรนรินทร์นายแพทย์วีรชน